เอาตรงเกมนี้ผมเหม่อจัดครับ เอาแต่นั่งคุยกับคนดู โตโร่ก็มาเลี้ยงผมแบบยาวอ่ะ ถึงขั้น carry ทีมเราบ่นเลยผมก็เล่นไปคุยกับคนดูไปเรื่อยๆนะ ไม่ได้โฟกัสเกมเท่าไหร่ก็เลยโดนไล่ตบมา แถมที่ผมโดนอ่ะไม่ใช่ตัวเดียวด้วยนะ พอฝั่งข้ามรู้ว่าผมเป็นจุดอ่อนก็มาปั๊มผมเรื่อยๆ จังหวะเคลียร์ creep เสร็จนั่งอ่านคอมเมนต์ปุ๊บมวยสอยเลยครับ โอ้โห อย่างโกงอ่ะ โดนไป ศูนย์ สาม ศูนย์ อย่างฮา แต่ว่าผมเริ่มได้สติแล้วครับ กลับมาโฟกัสที่เกมมากขึ้นช็อตนี้เหมือนม้าจะพลาดตีผมทีนึงนะครับทำให้ป้อมตีเขาเขาน่าจะยังไม่มี ulti ด้วยก็เลยขิดไปเซลฟิสดักอยู่ในพุ่มนะครับผมไม่กล้ามุดเข้าไปก็เลยให้ตัวโลเข้าไปก่อน สุดท้ายผมก็พุ่งตามมาเก็บงานเซลฟิสไปได้ฮายาเตะพยายามลำสวนมาครับผมตีอีก stack นึงก็ทำการสับฮายาเตะไปตามด้วยใช้ skill หนึ่งไปเก็บงาน ผมสับมวยไปรอบนึงแล้วครับบอกเลยว่าเจ็บมากรอบนี้ก็เลยเข้าไปสับ last shot มาแต่จริงๆช่วงหลังๆเนี้ยผมใช้ เอ็กซ์ คิว ไม่ค่อยคมเลยว่ะม้าพยายามจะเข้ามาเล่นนะครับผมก็เลยเข้าไปสับช่วยเพื่อนหนึ่งทีพอลงมาปุ๊บผมก็ถอยออกมาเลยผมกะจะจับคนช้าครับเพราะว่าเห็นแอนเน็ตแหลมมาครับสุดท้ายฝั่งข้ามรอซ้อนอย่างเยอะผมที่ถอยออกมาได้เพราะรองเท้ากันซีซีก็ตี creep เก็บ stack หาจังหวะเข้าไปสับ last shot มาได้อีกครับหลังจากนั้นน่าจะเป็น fight ที่ไหลครับฝั่งข้ามเริ่มเข้ามาตายทีละตัวเลยจากที่เราโดนกดอยู่นานครับแบบนี้ผมก็รีบตีป้อมทันทีชนะ fight เดียวก็คือชนะครับขอแค่ตีบ้านแตกแค่นั้นแหละและสรุปผมก็กลับมาได้อยู่แม้จะโดนต้นเกมไปเยอะ